งานค้นคว้าวัฒนธรรมไทยจีน เรื่องลูกจีนหลานมอญในกรุงสยาม เป็นผลงานของนักวิชาการหลายคน เช่น เรื่องตลาดเก่าเยาวราช ตลาดสดเก่าแก่ตั้งแต่สมัยต้นกรุงรัตนโกสินทร์ คนจีนเรียกเหล่าตักลัก พิมพ์ประภัยพิสารบุตรได้ตามรอยจากเอกสาร สัมภาษณ์ผู้คน และเดินสำรวจท้องที่ พบศาลเล็กๆบนถนนมังกร มีชาวจีนมากราบไหว้บูชา รูปบุคคลภายในคือเจ๊สัวเนียม ผู้ก่อตั้งตลาด ภายหลังมีบรรดาศักดิ์เป็นพระศรีทรงยศ ส่วนตรอกเจ๊สัวเนียมคนสมัยหลังเรียกว่า ตรอกอิสรานุภาพ ก็มีที่มาตามนามพระยาอิสรานุภาพ บุตรเขยเจ๊สัวเนียม ซึ่งขยายกิจการใหญ่โตในย่านสำเพ็ง เป็นที่พักพิงของจีนใหม่ที่อพยพเข้ามาในภายหลัง กรุงศรีร่วมอนุรักษ์วัฒนธรรมไทย